สนใจเรื่องนี้นะครับที่เป็นประเด็นปัญหาก็คือทำไมนะฮะเจ้าของธุรกิจถึงคุยกับนักบัญชีไม่รู้เรื่องอ่ะผมมีประเด็นอยู่ประมาณ ห้า ข้ออยากจะมาชวนทุกคนคุยนะฮะเล่าไปคุยไปเพลินๆแล้วกันนะครับวันนี้ผมคิดว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยจะน่าไลฟ์หรือ entertain เท่าไหร่แต่ว่าก็ก็ก็ชวนคุยกันแล้วกันให้เห็นภาพว่าอืมมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับในมุมของข้อแรกก่อนแล้วกันนะครับข้อแรกเนี่ยเปิดด้วยประเด็นนี้เลยคือภาษีที่แตกต่างกันประเด็นแรกคือเรื่องนี้อุ๊ยมันแตกต่างกันยังไงอ่ะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนคือถ้าในมุมเจ้าของธุรกิจเขาจะชอบมองว่าการเสียภาษีเยอะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับถามว่าทำไมมองว่าการเสียภาษีเยอะเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าภาษีเนี่ยมันเป็นรายจ่ายของธุรกิจสมมติว่าเรามองว่าภาษีเป็นรายจ่ายธุรกิจถ้าเราสามารถลดจำนวนภาษีต้องเสียได้แปลว่าอะไรฮะก็แปลว่ากำไรธุรกิจมันจะเพิ่มขึ้นแต่ปัญหาคือเวลาพูดถึงภาษีที่ลดได้นะในมุมเจ้าของเจ้าของจะโฟกัสคือภาษีที่ลดได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เจ้าของมองคำถามต่อคือแล้วรู้ไหมฮะว่านักบัญชีมองอะไรถ้าเจ้าของมองเรื่องภาษีที่ลดได้นักบัญชีเนี่ยอาจจะชวนมองอีกเรื่องนึงแล้วกันก็คือเรื่องของรายจ่ายภาพรวมจริงๆก็อาจจะไม่ใช่มุมของแค่นักบัญชีอย่างเดียวแล้วกันนะครับผมพูดในมุมของเจ้าของและนักบัญชีเทียบกันแบบนี้คือสมมติว่าเจ้าของมองแบบว่าเฮ้ยถ้าธุรกิจเราเสียภาษีน้อยลงแปลว่ากำไรมันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมเป็นเรื่องดีนะครับแต่ในมุมนักบัญชีเนี่ยการที่ธุรกิจเสียภาษีน้อยลงเนี่ยมันอาจจะมีความกังวลเรื่องของรายจ่ายว่ามันถูกต้องหรือเปล่าการคำนวณภาษีนั้นคำนวณด้วยวิธีการที่ถูกต้องหรือเปล่าคือตัวเลขภาพรวมอาจจะใช่แต่ตัวเลขในมุมเทคนิคอาจจะไม่แน่เหมือนกันว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะผมไม่ได้พูดว่าถูกหรือผิดในมุมของการหลบเลี่ยงภาษีแต่ผมพูดถึงในมุมของตัวเลขคือนักบัญชีก็ต้องใส่ใจตัวเลขมากกว่าจุดที่มันแตกต่างกันแบบนี้เนี่ยมันเลยอาจทำให้เกิดมุมมองที่อาจจะคลาดเคลื่อนคือเจ้าของส่วนใหญ่ก็เลยจะวัดผลว่านักบัญชีคนไหนเก่งดูง่ายๆเลยคือถ้านักบัญชีคนนี้เก่งแปลว่าต้องทำให้ฉันเนี่ยเสียภาษีน้อยๆถ้าทำให้ธุรกิจฉันเสียภาษีน้อยๆได้เนี่ยนักบัญชีคนนั้นเก่งซึ่งคำถามก็คือแล้วเก่งจริงไหมนะคือการทำให้ธุรกิจเสียภาษีน้อยลงเนี่ยมันเก่งจริงหรือเปล่าผมบิดคำอีกนิดนึงให้เห็นภาพคือจริงๆแล้วนักบัญชีจะเก่งไม่เก่งเนี่ยอาจจะต้องดูภาพรวมเรื่องนี้ครับก็คือเราวัดผลได้ไหมว่าจริงๆแล้วธุรกิจเนี่ยกำไรมากขึ้นเสียภาษีน้อยลงเท่ากับกำไรมากขึ้นไหมนี่คือคำถามที่น่าสนใจและชวนคิดการเสียภาษีน้อยลงเนี่ยโดยภาพรวมของเจ้าของอาจจะมองว่ามันคือกำไรที่เพิ่มขึ้นแต่ในมุมนักบัญชีถ้าเห็นภาพรวมจริงๆอาจจะต้องถามต่อว่าภาษีที่เสียน้อยลงเนี่ยมันมีรายจ่ายอื่นมันมีต้นทุนอื่นเกิดขึ้นจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีรายจ่ายอะไรที่มันบวมหรือโตมากกว่าภาษีที่ประหยัดได้หรือเปล่านั่นก็คือเรื่องสำคัญนั้นภาพรวมมันก็จะเห็นว่าเฮ้ยโอ้อย่างนั้นรายจ่ายที่น้อยลงภาษีที่ลดลงอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับอันนี้เน้นย้ำนะอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันถ้าภาษีลดลงแล้วรายจ่ายอื่นมากขึ้นกำไรอาจจะน้อยลงก็ได้มาต่อข้อสองความรับผิดชอบความรับผิดชอบคืออะไรนะความรับผิดชอบในการรับรองงบการเงินแล้วกันก็คือเวลาจัดทำงบการเงินอ่ะมันจะมีเรื่องของความรับผิดชอบที่ทั้งเจ้าของแล้วก็ตัวของผู้ทำบัญชีหรือนักบัญชีต้องรับรองร่วมกันเนาะก็คือทำงานร่วมกันนั่นแหละนักบัญชีก็จะลงข้อมูลไม่ได้เลยถ้าถ้าเจ้าของไม่ส่งข้อมูลให้ทีเนี้ยไอ้ความรับผิดชอบตรงนี้เนี่ยมันเข้าใจผิดในผิดฝาผิดตัวแบบนี้คือเจ้าของจะชอบเข้าใจว่าเวลาจ้างนักบัญชีมาแล้วปั๊บอ่ะเฮ้ยนักบัญชีแม่งต้องทำให้ฉันทุกอย่างซึ่งเข้าใจได้นะผมไม่ได้บอกว่ามันผิดนะซึ่งเข้าใจได้นะคือการที่จ้างนักบัญชีมาแล้วคาดหวังให้เขาทำทุกอย่างให้ใช่แต่ว่าปัญหาที่เจ้าของเจอ มากๆเลยคือ พอคาดหวังแบบนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่รู้อะไรเลยเขาก็จะเชื่อนักบัญชีทั้งหมด ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นปัญหาต่อว่าแล้วจะรู้ได้ไงวะว่านักบัญชีคนนั้นทำถูกหรือเปล่า เราจะมั่นใจได้ไงว่านักบัญชีคนนั้นทำถูกหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่มีคำตอบเลยเพราะถ้าคุณเชื่อนักบัญชีทั้งหมดถ้าคุณมั่นใจว่านักบัญชีทั้งทั้งหมดเนี่ยทำถูกที่คุณจ้างมาแล้วต้องทำทุกอย่างให้คุณหมดแล้วทำถูกเนี่ยโดยที่คุณไม่มีความรู้ในการตรวจสอบเลย คุณก็จะโยนความรับผิดชอบที่ว่านี้ไปให้นักบัญชี จริงๆคำว่ารับรองงบการเงินเป็นหน้าที่ผู้สอบนะอันนี้ผมขยายความนิดนึงแต่ว่าในการจัดการจัดทำแล้วกันอ่ะเดี๋ยวคนอาจจะเข้าใจผิดว่าโอ้ยรับรองงบมันเป็นหน้าที่ผู้สอบนะครับพี่หนอมนี้เน้นไว้นิดนึงความรับผิดชอบที่ว่าผมแก้นิดนึงแล้วกันนะใช้คำว่าต่อการทำงานดีกว่าไอ้ความรับผิดชอบต่อการทำงานเมื่อกี้มันก็เลยถูกโยนให้นักบัญชี ซึ่งนักบัญชีเนี่ยในมุมของการทำงานที่เขาทำงานได้ คือเขาก็จะได้ข้อมูลจากเจ้าของถูกปะคือถ้าอันนี้พูดในมุมว่าไม่ได้จ้างนักบัญชีประจำทำงานทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ออฟฟิศเป็นพนักงานประจำนะเป็นอาจเป็นสำนักงานบัญชีเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรเงี้ยเข้ามาดูบ้างหรือให้คำปรึกษาบ้างเนี่ยนักบัญชีกลุ่มนี้ก็จะรับภาระในการลงรายการทำทุกอย่างให้หมดเลย ซึ่งไอ้ความรับผิดชอบต่อการทำงานตรงนี้เนี่ยของนักบัญชีผมใช้คำนี้นะส่วนใหญ่มักจะทำได้แค่การที่เจ้าของให้ข้อมูล ดังนั้นไอ้ความรับผิดชอบตรงสองก้อนเนี้ยมันจะมันจะมีความเหลื่อมล้ำกันคือเจ้าของจะคาดหวังว่านักบัญชีต้องทำให้ฉันหมดแต่สิ่งหนึ่งที่นักบัญชีจะ feedback กลับมาคือเจ้าของก็ไม่ได้ให้ทุกอย่างกับนักบัญชีหมดไงเว้ยนึกออกใช่ไหมเจ้าของก็ไม่ได้ให้ทุกอย่างกับนักบัญชีทั้งหมดนะแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าทุกอย่างมันถูกมันหมดแล้วก็ด้วยการทำงานที่มันไม่ได้เป็นการทำงานประจำอ่ะมันยิ่งทำให้เกิดความเหลื่อมของข้อมูล ความเหลื่อมของความรู้ตรงนี้เนี่ยเสมอ อันนี้คือข้อที่สองก็คือเรื่องของความรับผิดชอบในการทำงานนะเกิดบ่อยมากข้อที่สามคืออะไรคือ เป็นเรื่องการใช้เงินดูหน้านี้ฮะทุกคนหลายคนอาจจะเคยเห็นเรื่องคลิปที่ผมเพิ่งทำไปเรื่องแบบแยกเงินส่วนตัวกับเงินธุรกิจอะไรอย่างนี้นะแต่ผมอยากให้ทุกคนดูหน้านี้แล้วเข้าใจเพิ่มเติมเรื่องของการใช้เงินนิดนึงคือ เจ้าของธุรกิจเนี่ยมีถ้าเป็นมือใหม่แล้วกันนะเขาอาจจะมีความเข้าใจผิดว่าเงินที่เป็นของธุรกิจกับเงินของฉันน่ะมันคือเงินของฉันทั้งหมดซึ่งในแง่ของอำนาจของความรู้สึกไม่ผิดแต่แง่ของการใช้จ่ายในมุมในมุมของบัญชีภาษีเนี่ยเขามองแยกกัน แยกกันคือธุรกิจก็ต้องใช้เงินธุรกิจ ส่วนตัวที่เป็นบุคคลที่เป็นตัวของเจ้าของนะในเรื่องส่วนตัวก็ต้องใช้เงินเจ้าของสองอันเนี้ยมันมีปัญหาคือการใช้เงินที่ปะปนกันเนี่ยหรือไม่ได้แยกเงินระหว่างธุรกิจกับส่วนตัวเนี่ยมีปัญหาแน่นอน มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าอะไรในมุมธุรกิจเนี่ยมันควรจะเป็นรายได้และรายจ่ายเกี่ยวกับธุรกิจ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการเอาเงินไปใช้ หรือเจ้าของอยู่แบบอยากได้เงินจังเลยอยากจะไปใช้ส่วนตัวดึงเงินหรือถอนเงินจากธุรกิจมาเป็นส่วนตัวเนี่ยในมุมเจ้าของจะรู้สึกว่ามันก็เงินฉันเนาะแต่ในมุมบัญชีจะบอกว่านี่คือการกู้ยืม มันจะมีคำว่าอ่าลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการเจ้าหนี้เงินกู้ยืมกรรมการอันนี้เป็นศัพท์เทคนิคแล้วกันแต่คือในมุมบัญชีเขาจะมองว่าเนี่ยนะฮะมุมบัญชีภาษีจะมองอย่างนี้ซึ่งนักบัญชีต้องมองแบบนี้ด้วยนะก็คือธุรกิจคือหนึ่งคนเจ้าของคืออีกหนึ่งคนดังนั้นมีทั้งหมดสองคน เจ้าของอยากจะเอาเงินธุรกิจไปใช้แปลว่าเจ้าของกำลังกู้เงินธุรกิจ อันนี้คือสิ่งที่ฝั่งของนักบัญชีกับเจ้าของมองไม่เหมือนกัน ส่วนเจ้าของจะบอกว่ากู้ที่ไหนก็เงินฉันทั้งนั้นแหละเงินในธุรกิจมันก็เงินฉันคุณมองแบบนั้นได้ในมุมของการบริหารจัดการ แต่ในข้อเท็จจริงทางบัญชีและภาษีมองแบบนั้นไม่ได้ดังนั้นเรื่องการใช้เงินจะมีปัญหามากๆคือหนึ่งคือดึงเงินกันมั่วใช้เงินปนมั่วสองคือสิ่งที่ต้องระวังคือไอ้พวกรายจ่ายธุรกิจกับรายจ่ายส่วนตัวเนี่ยในมุมภาษีในมุมการจัดการการเงินเนี่ยมันต้องมองแยกกัน มันเกิดจากเรื่องของอ่าภาษีเงินได้นิติบุคคลด้วยที่ไม่ให้เอารายจ่ายส่วนตัวมาเป็นรายจ่ายธุรกิจ แต่ว่าในมุมเจ้าของก็จะรู้สึกว่านี่มันเป็นธุรกิจฉันน่ะฉะนั้นฉันขอยัดไอ้รายจ่ายส่วนตัวบางเรื่องเนี่ยฉันไป ใช้ชีวิตท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่แล้วมาเบิกบริษัทหน่อยไม่ได้เหรอในมุมบัญชีอาจจะบอกว่าได้ถ้ามันเกี่ยวข้องก็อาจจะพอไหวแหละพยายามจะให้มันไหวก็ได้หรือต่อให้มันไม่เกี่ยวข้องจริงๆจะเอามาลงบัญชีอะอยากลงก็ลงว่าบัญชีอาจจะพอกั้นใจให้ได้แต่พอในมุมภาษีเนี่ยมันจะมีเรื่องของประเด็นเรื่องของรายจ่ายต้องห้ามก็คือรายจ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจไม่มีหลักฐานอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมุมของนักบัญชีเนี่ยจะถ้าคำนวณภาษีให้เนาะเขาก็จะไม่ให้เจ้าของเนี่ยที่เอารายจ่ายพวกนี้เนี่ยมาเป็นรายจ่ายธุรกิจในทางภาษีได้ก็จะมีปัญหาคือมันไม่เป็นประโยชน์ในมุมภาษีคือภาษีไม่ให้เป็นรายจ่ายฉะนั้นแปลว่าต่อให้คุณจะลงบันทึกรายจ่ายบัญชีเท่าไหร่เนี่ยคุณเสียฟรีคือคุณไม่สามารถเอาไปลดกำไรที่จะใช้คำนวณภาษีได้นั้นก็จะเสียผลประโยชน์ฟรีอ่ะได้เงินมาจริงแหละแต่สุดท้ายมันเสียผลประโยชน์ฟรีดังนั้นในมุมนี้ก็คือเรื่องของการใช้เงินครับเจ้าของกับบัญชีต้องคุยกันเพื่อให้มองให้เห็นว่าการใช้เงินเนี่ยมองแยกกันระหว่างธุรกิจกับส่วนตัวอะไรก็ตามที่จะจ่ายเป็นเรื่องของธุรกิจก็ให้มันเกี่ยวกับธุรกิจทั้งหมดอะไรก็ตามที่จะเป็นการใช้ในธุรกิจก็เอาเงินธุรกิจไปใช้ทั้งหมดแต่อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องส่วนตัวก็ใช้เงินส่วนตัวทั้งหมดซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับอีกเรื่องคือเรื่องของการจ่ายผลตอบแทนระหว่างธุรกิจกับเจ้าของเช่นจ่ายเป็นเงินเดือนจ่ายเป็นค่าเช่าหรือถ้าเป็นผู้ถือหุ้นด้วยอาจจะจ่ายเงินปันผลอันนี้คือจุดสำคัญเรื่องของการใช้เงินที่ต้องมองร่วมกันนะฮะในระหว่างนักบัญชีนะครับกับเจ้าของธุรกิจนะมองให้มันออกว่ามันเป็นคนละคนกันและก็มีการรับรู้จัดการพวกนี้เนี่ยแตกต่างกันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ฝากไว้เหมือนกันข้อที่สามก็คือที่คุยกันไม่เข้าใจเพราะไม่เข้าใจเรื่องการใช้เงินข้อที่สี่เนี่ยเป็นปัญหาที่ไม่ได้สื่อสารจริงๆมันอยู่ในข้อที่สามปนกับสี่มาคือเรื่องของหลักฐานเอกสารต่างๆจริงๆเมื่อกี้มันมีคนพูดถึงเยอะแล้วนะที่พูดถึงในมุมนักบัญชีผมคิดว่าหลายคนพูดพูดได้ฟังแล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่มันสื่อสารกันยากมากๆซึ่งอันเนี้ยกว้างนิดนึงคือไม่ใช่แค่เจ้าของกับนักบัญชีนะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณทำงานในบริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้วคุณมีนักบัญชีในบริษัทอันนี้ก็จะเป็นปัญหาของคุณกับฝ่ายบัญชีเหมือนกันคือฝ่ายบัญชีเนี่ยต้องการเอกสารหลักฐานต่างๆที่ชัดเจนในการพิสูจน์และก็ต้องเป็นเอกสารที่ถูกต้องแบบสุดใจสมมุติว่าเราไปใช้เงินอย่างหนึ่งเราเป็นเจ้าของเราไปใช้เงินอย่างหนึ่งเนี่ยเราออกเอกสารให้ให้คนที่เราสมมติเราผมไปผมไปซื้อของอะผมเป็นเจ้าของไปซื้อของเข้าบริษัทตอนไปซื้อของเนี่ยสมมติว่ามันมีแวตต้องออกใบกำกับภาษีอะไรเงี้ยเอกสารเจ้าของจะเริ่มงงเลยว่าเอ้ยต้องออกอะไรวะเนี่ยงงไปหมดเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรออกให้มันเยอะที่สุดแล้วกันสมมติถ้าเป็นเจ้าของแบบเปิดใจหน่อยนะเขาก็จะบอกออกให้เยอะที่สุดเอาชื่อบริษัทที่อยู่ต่างๆให้กับทางร้านค้าที่เขาออกให้เอาบอกอ๋อเนี่ยขอออกชื่อนี้นะเพราะมันเป็นงานซื้อเข้าบริษัทเป็นรายจ่ายบริษัทก็เลยต้องขอเอกสารแบบนี้ออกทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จได้ของกลับมาด้วยความดีใจถือเอกสารกลับไปบอกนักบัญชีนี่พี่ไม่พลาดแล้วนะพี่เอามาให้หมดเลยพี่เอามาให้หมดเลยเนี่ยเอกสารก็เป๊ะเลยนะนักบัญชีหยิบไปดูเอกสารใบนั้นหยิบขึ้นมาเอกสารหยิบมาปุ๊บอ๋อดีเลยทุกอย่างดีหมดเลยหยิบปึ้งขึ้นมาดูปรากฏว่าไม่ได้เหรอพี่เอกสารเนี่ยชื่อบริษัทผิดบริษัทพี่หนอมเนี่ยเขาเขียนผิดเป็นบริษัทพี่หนอห้อมนะฮะอย่างเงี้ยสมมตินะชื่อน่าเกลียดที่หมายเลยใบเนี่ยไม่อยากเสี่ยงในการเอามาเบิกจ่ายกลับไปแก้ได้ไหมในฐานะเจ้าของเป็นไงจะแก้ไหมไม่แก้อาจจะเป็นรายจ่ายทางภาษีไม่ได้อาจจะมีปัญหาไม่ได้ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเนาะแต่ด้วยความเป๊ะของบัญชีคือเขาก็ไม่อยากให้มันผิดเพราะถ้าผิดปั๊บเนี่ยตัวนี้ใช้ไม่ได้เนี่ยปัญหาที่จะมีเกิดขึ้นกับสรรพากรเนี่ยมันจะมากกว่าเจ้าของก็แบบแล้วกูจะต้องกลับไปเหรอนึกออกไหมเพื่อขอใบใหม่เนี่ยนะบางทีมันเกิดเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นบ่อยเพราะว่าด้วยความไม่แม่นเรื่องเอกสารหลักฐานต่างๆเราเรียกกันผิดประจำนะครับนี่ผมผมผมแบบทำคอนเทนต์กี่ปีกี่กี่ครั้ง คนที่ทำงานกับผมเนี่ยหลายคนก็จะยังเรียกเอกสารนี้ผิดใบเสร็จรับเงินจริงๆลูกค้าต้องการใบกำกับภาษีแต่เขาบอกว่าเฮ้ยพี่หนอมขอใบเสร็จรับเงินนะคะประจำแต่เราก็เข้าใจนะว่ามันคือใบกำกับภาษีพี่หนอมขอใบกำกับภาษีนะคะสำหรับบางครั้งบางคราวใบกำกับภาษีที่เขาพูดถึงหมายถึงหนังสือรับรองการหักภาษีที่จ่ายพี่หนอมขอใบห้าสิบทวีอันนี้รู้อ่านหนังสือรับรองการหักภาษีที่จ่ายพี่หนอมขอเอกสารเบิกจ่ายทุกอย่างพวกนี้ชื่อพวกนี้เจ้าของบางคนไม่รู้เลยนะฮะแล้วก็ไม่เข้าใจแล้วก็แบบโอ้ยังไงเกิดขึ้นเป็นปัญหาดังนั้นเวลาทำทุกอย่างเป็นหลักฐานให้ชัดในมุมเจ้าของส่วนนักบัญชีผมอาจจะเตือนแบบนี้ไว้ว่าเอกสารหลักฐานบางอย่างที่ไม่ได้เป็นซีเรียสทางด้านกฎหมายเช่นผิดไอ้เมื่อกี้นิดหน่อยถ้ามันไม่ได้ร้ายแรงแล้วมันสามารถใช้ได้เนี่ยในมุมของภาษีซื้อบางทีมันใช้ได้นะถ้ามันยังไม่ได้เข้าใจผิดหรือมันไม่ได้ผิดในสาระสำคัญที่มันแบบทำให้เข้าใจผิดไปเลยยังใช้ได้นะเอกสารบางอันเนี่ยเซ็นแห้งคือเป็นลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ได้นะนั้นบัญชีก็อาจต้องอัปเดตแล้วก็ลดความโมโหเรื่องนี้ลงหน่อยจริงๆนะฮะในมุมหลักฐานเป็นแบบนี้นะครับขอให้มากที่สุดแต่สิ่งสำคัญที่เจ้าของอยากได้มากที่สุดอยากได้ดีที่สุดแต่ในมุมนักบัญชีอยากได้ถูกต้องที่สุดนะครับอันนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วกันนะผมอยากบอกว่าบัญชีบัญชีหมายถึงว่าข้อมูลทางบัญชีแล้วกันนะทั้งเจ้าของและนักบัญชีควรสื่อสารให้เห็นนะครับเจ้าของมีมุมมองเรื่องนึงคือมองว่าบัญชีเนี่ยมักจะเป็นรายงานย้อนหลังคือแค่บอกว่าที่ผ่านมาฉันทำอะไรแล้วก็เป็นเอกสารที่ไว้ทำตามกฎหมายแหละก็คือนำส่งงบการเงินนำส่งข้อมูลต่างๆให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมสรรพากรกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็จ่ายภาษีไปแล้วก็ใช้ชีวิตต่อเจ้าของจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับรายงานทางบัญชีนั่นคืองบการเงินทั้งหลายเพราะว่าถ้าพูดกันแบบไม่ใส่ใจเลยคือถ้างบมันมั่วอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรจริงในงบนั้นฉันก็ดูข้อมูลนั้นไม่ได้ปัญหาเรื่องนี้มันเลยทำให้เกิดคอนฟ lict ความสับสนซับซ้อนระหว่างนักบัญชีกับเจ้าของคือเจ้าของไม่ได้เห็นค่าหรือมูลค่าของการจ้างนักบัญชีมาทำงานเพราะฉันวัดจากเรื่องของภาษีที่เสียน้อยๆฉันวัดจากเรื่องของไม่ได้สนใจหรอกว่ารายจ่ายจริงเป็นยังไงเพราะข้อมูลมันไม่ได้สะท้อนอะไรเลยนั้นเขาจะมองว่าบัญชีเนี่ยมันคือรายงานย้อนหลังที่ไว้ส่งเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ใช้ข้อมูลนั้นทำอะไรแต่ความเป็นจริงแล้วตรงนี้นะฮะบัญชีเนี่ยมันในมุมของข้อมูลทางบัญชีจริงๆมันคือเครื่องมือวางแผนอนาคตผมพูดในมุมเจ้าของธุรกิจตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ทำบัญชีเองนะกันเพราะผมเป็นนักบัญชีด้วยทุกวันนี้ผมลงบัญชีทุกเดือนนะทุกเดือนคือเนี่ยทุกครั้งที่มีออกเอกสารต่างๆผมใช้โปรแกรมบัญชีโฟร์เขานะผมก็ลงบัญชีทุกเดือนลงรายงานลงเอกสารต่างๆคือเดือนนึงเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเดือนเจ็ดเนี่ยผมลงบัญชีเดือนหกเรียบร้อยละนั้นเดือนเจ็ดเนี่ยผมก็จะลงบัญชีข้อมูลต่างๆแล้วผมก็จะรู้ว่ามีเงินเหลือเท่าไหร่ต้องเตรียมแผนไปทำอะไรในมุมผมผมคิดว่าถ้าเราเก็บข้อมูลต่างๆตรงนี้ดีเนี่ยมันเป็นเครื่องมือวางแผนอนาคตที่ดีนะครับผมอาจจะยกตัวอย่างคนอื่นไม่ได้แล้วกันแต่ว่าในมุมผมเนี่ยผมจะบอกน้องๆในทีมเสมอว่าเฮ้ยพี่แม่งตอนนี้บริษัทอีกในอนาคตเนี่ยตอนนี้เรามีเงินประมาณนี้นะพี่พี่เก็บเงินประมาณนี้ซึ่งมันพอสำหรับกี่เดือนนะแต่ถ้าเกิดอีกเราต่อจากนี้อีกกี่เดือนข้างหน้าเนี่ยลูกค้าไม่เข้าหรือว่ามีปัญหาเนี่ยพี่จะรีบบอกนะเพราะมันแปลว่าเงินร่อยหรอแล้วเงินมันจะไม่พอแล้วซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยถ้าไม่ทำบัญชีถูกต้องไม่ได้ลงจริงๆเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับมันก็จะเห็นแค่ว่าโอเคเหลือเงินอยู่เท่านี้แหละยังไงดีวะเราก็จะแบบอุ้ยเหมือนเรามีเงินเราไม่ได้วางแผนว่าเงินเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากไหนแล้วมันยังไม่ได้จ่ายอะไรเงินเนี่ยมันได้มาจากไหน น้องเลขาน้องทีมงานผมมันจะจะรู้หมดเลยน้องน้องผู้ช่วยก็จะบอกว่าก็จะบอกผู้ช่วยอันนี้เก็บเงินหรือยังอันนี้เก็บหรือยังอันนี้ออกเอกสารหรือยังอันนี้เก็บเขาจะจ่ายเมื่อไหร่จะได้แผนเงินที่จะเข้าถูกอันเนี้ยเดี๋ยวต้องจ่ายค่า cost คือต้นทุนอันนี้นี่นั่นนี่นะอย่างเงี้ยทำมนุษย์เงินเดือนมีต้นทุนอย่างงี้ใช่ไหมผมก็จะบอกน้องว่าเฮ้ยมันจะมีจ่ายประมาณนี้พี่ก็ต้องรอ ซึ่งไม่ได้มองแค่ว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันแค่แบบเอาไปจ่ายภาษีไม่ใช่แต่ผมเอาข้อมูลเนี้ยมาใช้นะซึ่งถ้า เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กแบบผมเนี่ยคิดแบบนี้ได้ และเป็นธุรกิจที่เป็นแค่ service เล็กๆเนี่ยก็คือให้บริการทำสื่อทำ media แบบนี้ยังคิดแบบนี้ได้เนี่ยข้อมูลของธุรกิจขนาดใหญ่มันยิ่งสำคัญกว่านี้คือใครทำไซส์ใหญ่กว่าผมใครทำไซส์ production agency ในมุมบริการเหมือนกันผมคิดว่าข้อมูลโคตรสำคัญหรือในทางกลับกันใครทำเรื่องของต้นทุนสินค้านะมีสต็อกมีการขายของมีอะไรพวกนี้ข้อมูลพวกนี้มันต้องดูทั้งหมดเลยนะเพื่อจะได้วางแผนถูกต้องนะครับก็เลยอยากฝากเรื่องนี้ไว้เหมือนกันว่าจริงๆที่ชวนคุยไลฟ์วันนี้เนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจระหว่างบัญชีกับเจ้าของธุรกิจนะครับไม่เข้าใจกันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การที่ไม่พยายามจะเข้าใจกัน แต่มันอยู่ที่ทั้งคู่มองไม่เห็นว่าประโยชน์ที่ได้รับจากกันและกันคืออะไรมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากฝากไว้นะฮะในวันนี้นะครับ